สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai สนธิญาร้องกกต.ยุบเพื่อไทย หลังเอมมี่โพสต์ช่วยสนับสนุนเงินทุนม็อบ วันนี้นายสนธิญาสวัสดี ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือต่อกกต.ขอให้พิจารณายุบพรรคเพื่อไทย กรณีนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือเอมมี่บอททอมบลูโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า พรรคเพื่อไทยสนับสนุนการเงินในการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมือง โดยเห็นว่ากกต.ต้องตรวจสอบ เพราะหากมีการกระทำดังกล่าวจริง จะถือว่าพรรคเพื่อไทยกระทำการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 45 และมาตรา 92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 ซึ่งกกต.จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย และต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคตัดสิทธิการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย โดยการยื่นคำร้องครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 จากที่ได้ยื่นขอให้พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยไปเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม วันนี้มีหลักฐานใหม่ของนายชัยอมร จึงได้ยื่นซ้ำ ส่วนกกต.จะรวมเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ก็แล้วแต่กกต.จะพิจารณา เมื่อถามว่านายชัยอมรแค่โพสต์ระบุชื่อพรรคไม่ได้มีรายละเอียดและตัวบุคคลอาจโพสต์เพราะอารมณ์โกรธจะสามารถเอาผิดได้หรือไม่ นายสนธิญากล่าวว่า อยู่ที่ตัวนายชัยอมรจะให้เหตุผลต่อกกต.อย่างไร แต่เมื่อพูดออกสู่สาธารณะแล้วต้องรับผิดชอบ และการกระทำนั้นทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหาย ตนก็มีสิทธิ์ร้องพรรคเพื่อไทยในประเด็นนี้เช่นกัน ถ้าสนับสนุนนายชัยอมรที่มีความผิดในมาตรา 112 ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าการโพสต์ของนายชัยอมรไม่เป็นเรื่องจริงพรรคเพื่อไทยก็ต้องดำเนินการเพราะถือว่าทำให้พรรคเสียหาย ขณะเดียวกันนายชัยอมรก็ต้องมีหลักฐานว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งกกต.จะต้องดำเนินการตรวจสอบตามที่ร้องเรียนด้านนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่า ในวันพรุ่งนี้วันที่ 24 กันยายนจะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการเลือกตั้งเพื่อขอให้ไต่สวนและพิจารณากรณีที่ปรากฏเป็นการทั่วไปว่านายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือเอมมี่เดอะบอททอมบลูหนึ่งในแกนนำเคลื่อนไหวชุมนุมและผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กกล่าวพาดพิงพรรคเพื่อไทยว่า เพื่อไทยที่สู้ไปกราบไปที่คอยสนับสนุนเงินทุนบ้าง ต่อมานายปกรณ์พรชีวางกูลหรือบุ้งนักเคลื่อนไหวทางการเมืองผู้เปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อสนับสนุนกลุ่มราษฎร ได้โพสต์ข้อความในลักษณะเดียวกันว่า เพื่อไทยไม่ควรทำการเมืองกล้าๆกลัวๆไม่ต้องกลัวว่ามาแตะม็อบแล้วจะโดนยุบอะไรหรอกถ้าโดนยุบเพราะต่อสู้ยังไงพวกเราก็เลือกแน่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเคยสนับสนุนอะไรในการต่อสู้มาเยอะแยะแต่ไม่เคยประกาศออกสื่ออะไรใดๆทุกๆครั้งเลือกก็จะวางเอาไว้เงียบๆแล้วเดินออกไป ด้านนายศรีสุวรรณกล่าวว่าข้อมูลการโพสต์ดังกล่าวชี้ให้เห็นว่ามีพรรคการเมืองอาจอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนและอยู่เบื้องหลังการให้เงินทุนกลุ่มม็อบที่เคลื่อนไหวต่อต้านเพื่อล้มล้างรัฐบาลและพวกก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงตลอดจนก่อความรุนแรงความวุ่นวายฝ่าฝืนการกระทำผิดกฎหมายตลอดระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานจนมีผู้ถูกจับกุมดำเนินคดีมากมายอยู่ในขณะนี้ การกระทำของพรรคการเมืองเช่นนี้อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองได้ถ้ากกต.วินิจฉัยว่าเป็นการฝ่าฝืนอาจส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น ทางด้านแรมโบ้เตรียมประชุมฝ่ายกฎหมายตรวจสอบข้อมูล ยื่นกกต.ยุบพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันพร้อมทั้งยื่นปปง.ตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินของพรรคตลอดดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถ้าพบหลักฐานตามที่เอมมี่และบุ้งให้ข่าวว่าพรรคเพื่อไทยให้ทุนสนับสนุนม็อบ ในความเห็นส่วนตัวและคนทั่วไปก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าการเคลื่อนไหวของม็อบที่ป่วนเมืองสร้างความรุนแรงความเดือดร้อนใช้อาวุธนานาชนิดทำร้ายเจ้าหน้าที่ตลอดจนเผาทรัพย์สินราชการทั้งตู้ป้อมยามตำรวจรถตำรวจเผาป้ายเฉลิมพระเกียรติป้ายพระบรมฉายาลักษณ์เหล่านี้ล้วนมีพรรคการเมืองนักการเมืองอยู่เบื้องหลังแน่นอนจนนายเอมมี่และนายบุ้งได้ออกมาโพสต์ถึงพรรคเพื่อไทยเช่นนี้ยิ่งทำให้ตนมั่นใจมากขึ้นเพราะพรรคเพื่อไทยก็คือนอมินีของนายทักษิณชินวัตรที่วางแผนล้มรัฐบาลทั้งในสภาและนอกสภาบนท้องถนนที่ให้นายณัฐวุฒิใสยเกื้อและพวกเป็นแกนนำอยู่ในขณะนี้ดังนั้นตนจะขยายผลเรื่องนี้เพื่อตรวจสอบและเอาผิดทางกฎหมายกับพรรคเพื่อไทยและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนม็อบในครั้งนี้ต่อไปไม่ปล่อยให้ผ่านไปโดยเด็ดขาดนายเสกสกลกล่าวในที่สุด Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ